สวัสดีครับ ผมนายปัณณวรรธ ศรีจันทร์ รหัสนิสิต 6610501122วันนี้ผมจะมาอธิบายการทำงานของโค้ดในรูปของหัวข้อที่ 8 นะครับ ในการบ้านข้อที่ 8 ที่ว่าจงออกแบบเครื่องคิดเลขโดยใช้ LCD Module นะครับ แบบ I2C นะครับ และ keyboard 4x4 นะครับ เพิ่มจุดทศนิยม คีย์เลขติดลบได้ และเพิ่ม function math ต่างๆ นะครับ sin cos tan log ด้วยยกกำลัง square invert แล้วก็ absolute นะครับ โดยที่เลียนแบบเครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์นะครับ โดยที่ต้องมีปุ่ม toggle หน้าปุ่มคีย์บอร์ดนะครับ ให้ขยายจำนวนคีย์ได้มากกว่า 4x4 นะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายตัวโค้ดกันเลยนะครับ นี่คือตัวโค้ดที่ใช้ในการรันตัว LCD นะครับ ผมจะอธิบายในรูปของ Notepad นะครับ อันนี้เป็นตัวโค้ดรวมนะครับ เหมือนเมื่อกี้เลย แต่ผมจะอธิบายแยกทีละส่วนนะครับ โดยที่มีคำอธิบายดังนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ ในตัวของ library และตัวแปรพื้นฐานนะครับ ก็จะมีประกอบไปด้วย include y.h ครับ include liquid crystal i2c .h ครับ แล้วก็ include math.h ครับ โดยที่ว่า liquid crystal i2c เนี่ย i2c วงเล็บ0คูณ2 7 16 2เนี่ย อันนี้ก็คือบ่งบอกว่าไอตัวนี้มีขนาด6คูณ16คูณ2 I2C มีขนาด16คูณ2ครับ แล้วก็อันนี้เป็น address ของมันนะครับใช้ y.h เพื่อสื่อสาร I2C ครับ แล้วก็ใช้ liquid crystal I2C สำหรับ LCD ครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นขนาดของมันนะ math.h ใช้สำหรับฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์ เช่น sin cos tan แล้วก็ power นะครับ ต่อไปนะครับ ในส่วนของตัวต่อไปนะครับ คือ define count delay key 30 นะครับ แล้วก็ define no key 0คูณ ff นะครับ byte key 4คูณ4ของ matrix 16คูณ16 นะครับ ก็คือ byte com key ของ4คูณ4นะครับ โดยที่อันนี้เป็นตัวของคอลัมน์นะครับในการเลือก แล้วก็ทำการ string ค่าไว้ แล้วทำการ float des ตัวของ address บอกเว้นไว้ไว้เก็บข้อมูลไว้ 31 แล้วก็ char option 31 แล้วก็ initial option multi di ก็คือฟังก์ชันการคูณกับการหารเซตให้เป็น0นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันการบวกการลบเนี่ยเซตให้เป็น0เหมือนกันครับ แล้วก็ initial mode เป็น0นะครับ เพราะว่าเราจะมีการเลือกโหมดเกิดขึ้น เพราะว่าโจทย์ในการ toggle นะ ใช้ทุกปุ่ม toggle ในการเลือกโหมดครับ มาแล้วอธิบายในภาพรวมใหม่อีกรอบนึงครับ คืออันนี้ตัวเมื่อกี้พูดถึงตัวโค้ดนะครับ อันนี้อธิบายแตกย่อยนะครับ ก็ count delay key นะครับ ใช้ delay สำหรับ debounce ปุ่มนะครับ ส่วน no key เนี่ยเป็นค่ากรณีที่ไม่มีปุ่มกด แล้วก็ key 4x4 matrix 16x16 ก็คือแผนที่ของ ASCII ของ key แต่ละปุ่ม แล้วก็ comp key 4x4 คือกำหนด row ของ key path 4x4 ครับ แล้ว src เก็บสมการที่ป้อนจาก key path des แล้วก็ตัวของ list นะครับ ก็คือเก็บ des array นะครับ คือทำหน้าที่เป็นตัวเก็บตัวเลขครับ option array ทำหน้าที่เป็นการเก็บ operator เช่นบวกลบคูณหารนะ แล้ว option multi diversity ครับก็แล้วก็ option plus และ minus นะใช้ในการนับจำนวน operator สำหรับลำดับความสำคัญ ว่าคูณหารต้องมีลำดับความสำคัญมากกว่าบวกกับลบครับ ส่วนในตัวโหมดนะครับ ก็ใช้ในการเป็นโหมดเป็นปุ่มพิเศษสำหรับเลือกปุ่ม ถ้าโหมด0เนี่ยก็เป็นการเป็นเครื่องคิดเลขปกติ ถ้าโหมด 1 ก็จะมีการใช้ตัวของ sin cos แล้วก็ตัวหาร ใน นะครับ โหมดนะครับ โหมดปุ่มพิเศษก็0เป็นปกตินะครับ1เป็นฟังก์ชัน sin cos แล้วก็การหารครับ โดยที่ว่าเราใช้ตัวของตัว ไอตัวหารเนี่ยครับ เป็นตัวปุ่ม ผมก็คือเราในฟังก์ชันปกติก็คือเลขใช่ไหมครับ ก็จะมีการบวกลบคูณหาร แต่ว่าถ้าในตัวคิดเลขที่เราใช้เนี่ย เราจะมีถึงแค่การคูณ การหารจะย้ายไปอยู่ที่โหมด1นะ แล้วการว่าโหมด1อ่ะเราก็จะประกอบด้วย sin cos แล้วก็ การหาร แล้วโหมดที่ 2 ก็จะเป็นตัวของ tan log แล้วก็ power หรือเลขยกกำลัง ตัวที่ 3 ก็จะเป็น square root absolute แล้วก็ส่วนกลับนะหรือ invert นั่นเอง ต่อไปนะครับ หัวข้อที่ 2 ครับ ฟังก์ชันกำหนดคีย์ บนแป้นนะครับ ก็รูปแบบฟังก์ชันคือ void initial key 4 x 4 ASCII cal นะครับ อันนี้เป็นการกำหนดตัวของคอลัมน์กับ row ใน matrix ทั้งหมดครับ เซตตอนแรกเป็น no key นะครับ แล้วก็ c 7 4 1 หาร 8 2 3 8 5 2 คูณ 9 6 3 แล้วก็ลบบวก 0 เท่ากับ แล้วทำการที่ว่าเราใช้แบบปุ่มแต่ละปุ่มใช่ไหมจากการเลือก row คอลัมน์ที่เราต้องการใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างเช่นเราให้ C เป็นปุ่มเคลียร์แล้วก็หารเนี่ยเป็นปุ่ม toggle ในโหมดหนึ่ง ก็คือว่าไม่มีหารในโหมดที่0หารเราจะอยู่ที่โหมดที่1อะไรประมาณนั้น ต่อไปนะครับ ข้อที่3ครับ ฟังก์ชันอ่านปุ่มจาก key path ครับ ตัว byte int key 4 x 4ครับทำการสแกน key path 1ครั้งครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันยาวๆนะครับ byte int key 4x4 เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ครับ byte int key 4x4 ตั้งแต่ ตรงนี้ ลงมาเรื่อยๆจนถึงนี่เลยครับ หลักการของมันก็คือทำการเลือก row ทีละตัวด้วย port L ที่เราใช้นะครับ ให้ port L เป็น row แล้วอ่านคอลัมน์ด้วย pin L และกับ0คูณ0 F นะครับ ทำการแปลง row กับคอลัมน์เป็น ASCII ตามโหมดนะครับ ในแต่ละโหมดเนี่ยปุ่มบางปุ่มก็จะเปลี่ยนหน้าที่การทำงาน เช่นโหมด 1 เป็น sin กับ cos แทน S เป็น sin แล้วก็แทน C เป็น cos แล้วก็ในต่อไปนะครับ ในส่วนของ byte list key 4x4 นะครับ byte list key 4x4 ก็จะเป็นตัวนี้ครับ หลักการของมันก็คือ ทำการ debounce ปุ่มนะครับ แล้วป้องกันการกดเบิ้ลค่าครับ เพราะเวลาเราทำเนี่ย เราสามารถที่จะมันจะเพิ่มค่าอัตโนมัติได้ครับ อย่างเช่นเรากดแช่ค่าก็จะเพิ่มขึ้นตามเวลานะ แล้วก็ตรวจสอบว่าปุ่มเนี่ยกดค้างหรือไม่ แล้วก็ส่งค่าไปที่ ASCII ออกมานะครับ ต่อไปนะครับขอข้อที่ 4 นะครับ ฟังก์ชันการแสดงผลของ LCD นะครับ ก็จะมีฟังก์ชัน void ครับ void LCD display void ทำหน้าที่ในการเก็บค่าไว้นะครับ แต่ไม่แสดงผล ก็คือ run ใน operation run ในกระบวนการของมัน void LCD display นะ ก็จะทำที่เป็นวันบอกว่าฟังก์ชันมี byte row byte column แล้วก็ space mask นะครับ แล้วก็ lcd.set cursor column row lcd print mask นะครับ โดยที่ LCD display นะครับทำหน้าที่แสดงข้อความบนตำแหน่งของ row และ column ครับ ส่วนในรูปของ void LCD float นะครับ อันนี้จะทำหน้าที่ในการแสดงตัวเลข float 2ตำแหน่ง ทศนิยมพร้อมจัด space ให้พอดีกับ LCD ครับ M num นี่แบบแทนทศนิยมนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่5นะครับฟังก์ชันคำนวณสมการครับ ก็ สมการของเราก็คือ float calculate to num นะครับ ก็จะมี float num 1 และ float num 2 แล้วก็ char operation ครับ ก็มีแบบว่าค่าตัวค่า x ค่า y แล้วก็ operation ที่เอาไว้คั่นครับทำการคำนวณ 2 ตัวเลขตาม operator นะครับ เช่นบวกลบคูณหาร ก็มีรูปแบบของ void shift num นะครับ ก็ทำการ float ตัวของ pointer array กับ int position แล้วก็ void ตัวของ shift char ครับ char ของ pointer array แล้วก็ int position ใช้ shift array เพื่อลบตัวเลขหรือ operator หลังจากการคำนวณแล้ว แล้วต่อไปนะครับก็มีการ void sort equation แล้วก็ void calculate นะครับ แล้วก็ยกบอกเป็นการบ่งบอกว่า void equation เนี่ยใช้สำหรับการแยก src เป็นตัวเลขใน des array แล้วก็ operator ใน operator array เนี่ยพร้อมนับจำนวน operator สำหรับลำดับความสำคัญนะครับ แล้วก็ calculate ครับคือคำนวณตามลำดับความสำคัญนั้นนะก็คือเอาง่ายๆคือ sort equation เนี่ย void sort equation ใช้หน้าที่ในการจัดลำดับความสำคัญของสมการ แล้วค่อยนำไปคำนวณใน calculate เป็นการบ่งบอกว่าคูณหารก่อน มีระดับความสำคัญมากมาก่อน แล้วก็บวกลบมีระดับความสำคัญมาหลัง ผลลัพธ์สุดท้ายอยู่ใน des array 0นะครับ การจัดเก็บของการจัดการตัวของ space นะครับ ก็ string space ครับ byte mnum นำการสร้าง string ของช่องว่างสำหรับจัดข้อความให้พอดีกับ LCD 16 คอลัมน์ ต่อไปนะครับ ฟังก์ชัน setup นะครับ ว่าทำการ void setup เราใช้ port L นะครับ เป็น DDRL เท่ากับ 0 คูณ F0 กำหนดให้ PL4 ถึง PL7 เป็น output แล้ว PL0 PL3 เป็น input นะ แล้ว int key 4คูณ e ASCII cal lcd.begin เป็นการเริ่มสมการ แล้ว lcd backlight อ่ะก็คือกำหนดทิศทางพอร์ตของ keypad นะครับ ตอนนี้ตัวกำหนดทิศทางพอร์ต keypad แล้วก็กำหนด map key กำหนด map keypad แล้วก็เริ่ม LCD แล้วก็เปิด backlight ต่อไปฟังก์ชัน loop ฟังก์ชัน loop คือกระบวนการทำซ้ำๆในแต่ละโหมดนะครับ อย่างเช่น void loop ทำการสแกนค่าของ read key ในฟังก์ชันที่แล้ว ถ้าเกิดว่าสแกนเนี่ยมันไม่ค่าไม่เท่ากับ no key ก็คือมี operation อื่นนอกจาก no key ก็เข้าสู่ฟังก์ชันต่อไป ก็ถ้าสแกนเท่ากับ c เคลียร์ก็ทุกอย่างก็เคลียร์สมการ แล้วก็ทำการ elif ครับทำการสแกน ถ้าสแกนเป็นเครื่องหมายเท่ากับหมายความว่าคำนวณค่าสมการ ถ้า elif สแกนเป็นหารก็ทำการเปลี่ยนโหมด แล้ว else เพราะว่าหารนี่แทนปุ่ม toggle นะครับ แล้วก็ elif โหมด 1 ก็จะเป็น sin cos แล้วก็ตัวหาร แล้วก็ elif ตัวที่ 2 ก็จะเป็น tan log power ก็คือเลขยกกำลัง แล้วก็ตัวที่โหมดที่ 3 ก็เป็น square root absolute แล้วก็ส่วนกลับนะครับ แล้วก็วนกลับมาที่เดิมครับ เป็นโหมด 0 ก็เป็นปกติ ทดสอบปุ่มที่กดอธิบายรอบหนึ่งครับ C คือ clear LCD และสมการ เท่ากับคำนวณสมการ หารคือเปลี่ยนโหมดเป็นปุ่มพิเศษนะครับ โหมด 1 ถึงโหมด 3 คำนวณฟังก์ชันพิเศษ เช่น sin cos tan log power square absolute แล้วก็ 1 ส่วน x หรือก็คือ invert else เนี่ยทำหน้าที่ในการเพิ่มตัวเลขหรือ operator ใน src และแสดงผลบน LCD นะครับ ตัวอย่างโหมดการทำงานนะครับ ก็โหมดก็ตามที่พูดไป โหมด 0 ก็ normal mode ก็ทำการบวก ลบ คูณ หารนี่แทนปุ่ม toggle ตัวที่ 1 แล้วก็โหมด 1 ก็แทน sin cos หาร 2 ก็ อันนี้ก็เป็น sin cos หาร และอันนี้ก็เป็น tan log แล้วก็ power แล้วก็ square absolute invert แล้วก็ flow ครับการทำงานโดยรวม กดปุ่มก็สแกน keypad ปุ่มถูก debounce ส่งค่า ไปที่ ASCII นะครับ ถ้าเป็นตัวเลขหรือเครื่องหมายก็เก็บใน src ถ้าเป็นเครื่องหมายเท่ากับก็ทำการแยกสมการ sort equation จากลำดับความสำคัญและทำการคำนวณเลขและแสดงผลบน LCD นะครับ ถ้าเป็นหารก็ทำการเปลี่ยนโหมดปรับค่าตัวของ ASCII ของปุ่มพิเศษครับ ถ้าเป็นฟังก์ชันพิเศษอ่านค่าคำนวณแล้วก็แสดงผลทันทีครับ LCD จะแสดงสมการบนบรรทัดบน แล้วก็ผลลัพธ์แสดงการบนบรรทัดล่างครับ สรุปการทำงานของโค้ดนะครับ โค้ดนี้นะครับเป็นเครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์แบบง่ายครับบน Arduino ใช้ LCD I2C ขนาด 16x2 ใช้ keypad 4x4 แต่สามารถเปลี่ยนโหมดได้ เพื่อเพิ่มปุ่มเสมือนรองรับตัวเลขบวกโอเปอเรเตอร์บวกฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์ทำให้เกิดและทำ debounce เพื่อป้องกันการกดปุ่มเบิ้ลนะครับเพื่อแล้วก็จัดลำดับความสำคัญของโอเปอเรเตอร์แล้วก็คำนวณลงเรียลไทม์ครับผมเดี๋ยวต่อไปจะเป็นการแสดงการ output ที่ได้ของ LCD นะครับผม สวัสดีครับ ผมนายปณัส ศรีจันทร์รหัสนิสิต 6610501122ผมจะมาแสดงการแสดงผลของ LCD ในฟังก์ชันเครื่องคิดเลขทางวิทยาศาสตร์นะครับ อันนี้เป็นปุ่มนะครับ อย่างแรกก็ ประมาณนี้ อย่างแรกก็ทดสอบตัวเลขก่อนนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ 0 นะครับ แล้วตัวนี้ไปทำการฟังก์ชันเคลียร์นะครับ เคลียร์ค่า แล้วก็อันนี้เป็นฟังก์ชันบวกลบคูณ ส่วนหารจะเป็นปุ่มเลือกโหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นโหมดที่ 1 ครับ อันนี้โหมดที่ 2 ครับ นี่โหมดที่ 3 แล้วกลับมาโหมดเดิมครับ normal mode อันนี้ผมจะอยู่มาที่ normal mode กันนะครับ ในการอธิบายในแต่ละอย่างนะครับ อย่างเล่นก็ผมทำการ set normal mode ใช่ไหมครับ ผมสนใจที่ว่า 1 2 3 เนี่ยทำการบวกกับ 4 5 6 แล้วทำการมีค่าเท่ากับ 579.00 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ แล้วคำตอบที่ได้นี้พาลบกับเท่าไหร่ดี 79 แล้วกัน 79 มีค่าเท่ากับ 500.01 อันนี้เกิดจากการแบบว่าค่ามันอาจจะไม่เป๊ะอะไรขนาดนั้นนะ อันนี้เกิดการคลาดเคลื่อนมา 0.01 แล้วทำการคูณกับเท่าไหร่ดี คูณ 2 แล้วกันครับ แล้วก็ 0 มีค่าเท่ากับ 10,000 อันนี้เป็นการแสดงว่าฟังก์ชันการบวก การลบ และการคูณ สามารถทำได้ในโหมดที่ 0 นะครับ ต่อไปทำการเปลี่ยนโหมดครับ เป็นโหมด 1 นะครับ เป็นฟังก์ชัน sin cos แล้วก็หารครับ ฟังก์ชัน sin ก็อย่างเช่นเอาเป็นเท่าไหร่ดี เอาเป็น 0 แล้วกันนะ sin 0 มีค่าเท่ากับ 0 ครับ ถ้าเป็น cos 0 ก็จะมีค่าเท่ากับ 1 ครับแล้วเอาเป็นอะไรต่อดี เอาเป็น 30 แล้วกันครับเอาเคลียร์ค่าก่อนกันเอาเป็น 30 เป็น sin 30 แล้วกัน sin 30 ได้ 0.5 ครับ cos 30 ได้ เอ้ย cos 0.5 ได้ 1 ครับ เพราะว่ามันก็คือ cos ตัวของ1ส่วน2เพราะเอ้ยมันก็คือ cos 0 นั่นเอง cos 0 ได้ 1 ค่าใกล้เคียง 1 อันนี้แสดงทศนิยมได้แค่ 2 ตำแหน่งเลยประมาณเป็น 1 ครับเอาเคลียร์ค่าใหม่ เอาเป็น 30 ใหม่ จะได้เห็นชัดขึ้น แล้วใส่ฟังก์ชัน cos 30 ได้ 0.87 ครับ เคลียร์ค่าใหม่ เอาเป็น 60 แล้วกันครับ cos 60 ได้ 0.5 ครับ เคลียร์ค่าใหม่ เป็น 60 แล้วกันที่ผมเคลียร์ค่าใหม่เพื่อว่าให้แสดงค่าที่ชัดเจนขึ้นนะ sin 60 ก็จะได้ 0.87 ครับ เคลียร์ค่าใหม่ แล้วเป็นเลข 1 ปุ่มไม่ค่อยดีครับ 1ทำเป็น cos อันนี้กลับมาที่โหมด1แล้วเลือกเป็นโหมดครับโอเค อันนี้เลข1แล้วฟังก์ชัน cos 1ได้1เอ้ cos เดี๋ยวนะมันบั๊กเอาใหม่ cos 0 cos 0ได้1 sin 0 sin 1ได้ 0.2 0.02 แล้วถ้าเป็น1เอ้ยเป็น90สิเป็น90 cos 90ได้ลบ 0ก็คือ0นั่นเองครับ แล้วถ้าเป็น sin 90ได้1ต่อไปเป็นรูปของการหารบ้างครับเอาเป็นเท่าไหร่ดี เอา90หารด้วย หารด้วย3แล้วนะครับ มีค่าเท่ากับ30หมายความว่าฟังก์ชันหารสามารถทำงานได้แล้วก็ฟังก์ชัน sin cos สามารถทำงานได้ เพราะว่าถ้ามาใส่ต่อก็เนี่ย sin 0.05 0.5 ก็ได้ 0.01 อะไรประมาณนี้ ต่อไปโหมดออกไปนะครับ เอาเป็นโหมด log นะครับ เป็นโหมด log โหมด tan แล้วก็ power ครับที่เห็นชัดๆของโหมด tan นะครับก็จะเป็นตัวของ45กับ0นะครับ มาลองกันดีกว่า45 tan 45มีค่าเท่ากับ1แล้วก็ tan 0มีค่าเท่ากับ0นี้เป็นความจริงนะครับหมายความว่าฟังก์ชัน tan สามารถทำงานได้นะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเป็น log นะครับ ถ้า log 2จะอยู่ที่ 0.3010 แต่ว่าด้วยความที่ว่าตัวนี้สามารถแทนทศนิยมได้แค่2ตำแหน่งก็จะได้อยู่ที่ 0.3 นะครับตอนนี้ปุ่มสายมันหลุด โอเคครับเรียบร้อย log 2ก็จะได้อยู่ที่ 0.3 ครับถ้า log 3จะอยู่ที่ 0.4771 ก็จะมาประมาณอยู่ที่ 0.48 เดี๋ยวลองเช็คดู log 3นี่ 0.48 log 5อยู่ที่ 0.6990 น่าจะอยู่ที่ 0.7 log 5 แล้วก็ log 7อยู่ที่ 0.8481 ก็ 0.4 0.847 0.8417 ก็จะประมาณอยู่ที่ 0.85 ลองเช็คดู log 7นะครับ นี่ 0.85 แล้วตัวสุดท้าย log 10 มาเช็คกัน 10 1 0 log 10 ได้ 1 โอเคครับ ค่าทุกอย่างเป็นความจริงครับหมายความว่าฟังก์ชัน log สามารถทำงานได้นะครับ ต่อไปครับก็จะมาในรูปของเลขยกกำลังนะ เอาเป็นเท่าไหร่ดี เอาเป็น 2 ยกกำลัง 16 แล้วกันครับ ถ้าผมจำไม่ผิดก็จะมาตกอยู่ที่เท่ากับ 65,536 เช็คกัน โอเคครับ ค่าใกล้เคียงครับ มีค่าสามารถทำงานได้จริงครับ อันนี้เป็นรูปแบบของโหมดที่ 2 นะครับ ก็คือทำการแสดงค่าของ tan log logarithm แล้วก็ power นะครับ หรือเรียกกำลังนะครับ ต่อไปโหมดต่อไปครับ โหมดที่ 3 นะครับ เป็นการ square root absolute แล้วก็ทำการ invert ค่านะครับ มาลองกันดีกว่า อย่างเช่น root 4 มีค่าเท่ากับ 2 เอา root เท่าไหร่ดี root 9 มีค่าเท่ากับ 3 root 250แล้วกัน อยู่ที่ 15.81 หมายความว่าทุกอย่างสามารถทำงานได้นะครับ ในฟังก์ชัน square root ต่อไปนะครับ เอาเป็นฟังก์ชัน ต่อไปฟังก์ชันอะไรวะ absolute absolute นี่จะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราต้องไปสัมพันธ์กับโหมดแรก ถ้าจะเห็นได้ชัด normal mode ใส่ลบก่อน ลบก่อน ลบ20แล้ว ลบ20แล้วก็ไปโหมด อันนี้ ตัวของ absolute absolute เอาง่ายคือมันมองไม่ชัดเท่าไหร่ครับ แต่ว่าจะมองบอกว่ามันทำงานได้แล้วครับ20 23แล้ว absolute ก็ได้อยู่ที่ อ๋อ ตัวนี้เป็นฟังก์ชัน invert ครับ ผมพูดผิด ผมกดปุ่มผิดดีกว่า อย่างนี้ดีกว่า 2 0อันนี้ปุ่มอะไรวะ มองตัวเลขใหม่ ผมเมาเลข2 0แล้วทำการ absolute ก็ได้ที่20ถ้าเป็นลบได้ไหม ลบมันมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เอาเป็นเท่าไหร่ดี เอาอีกค่าหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาเป็น100แล้วกัน ใส่ absolute ก็ได้100หมายความว่าค่าจริงที่เป็นบวก หาร absolute แล้วก็ได้ค่าเดิมครับ ต่อไปครับเป็นฟังก์ชัน invert ครับ เอาเป็นเท่าไหร่ดี เอาเป็น 0.5 แล้วกันเอ้ยเอา invert 2ก่อนแล้ว2 invert ได้ 0.5 แล้วก็ invert ซ้ำอีกทีหนึ่งก็ได้ 2 เห็นไหมครับ ค่ามันวนนะครับ เห็นไหม แล้วก็เราสามารถเปลี่ยนกลับไปกลับมาค่าได้ ก็คือสามารถ invert ค่าได้ เอาเท่าไหร่ดี 0.125 แล้วนะ 0.125 ก็ 8 เนาะ แล้วเลข 8 แล้วทำการ invert ส่วนเมื่อความว่าตัวนี้มันรองรับได้แค่ทศนิยม 2 ตำแหน่งก็เลยปัด 5 เป็นปัด 0.125 กลายเป็น 10.13 นะ เอาอะไรอีกค่าหนึ่งดี เอาเป็น 20 เลยนะครับ ทำการ invert ได้ 0.05 invert กลับก็ได้ 20 เครื่องคิดเลขสามารถทำงานได้ทุกประการครับ แล้วก็สามารถกลับไปโหมดเดิมได้ด้วย นี่กลับมา normal mode ใหม่ -20 แล้วก็ฟึบลบลบลบแล้วก็ก็คือเราสามารถเลือก select mode ได้นะครับ อันนี้เป็นภาพรวมทั้งหมดในการแสดงตัวของ LCD นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ